เครื่องบินขนส่งทางทหารขนาดยักษ์จากรัสเซียที่ทั่วโลกให้ความสนใจ Ilyushin IL-76 หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Ilyushin IL-76 นั้นไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขนส่งธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังทางอากาศของรัสเซียที่ถูกใช้งานมายาวนานและยังคงเป็นกำลังหลักของหลายประเทศทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้ เครื่องบิน IL-76 ถูกออกแบบโดยสำนักออกแบบอิลยูชินแห่งสหภาพโซเวียตในช่วงทศวรรษ 1960 โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างเครื่องบินขนส่งหนักที่สามารถทำงานได้ในทุกสภาพอากาศ รวมถึงบนรันเวย์ที่ไม่ได้รับการปรับปรุง เช่นรันเวย์ดินหรือหินกรวดเพราะในยุคนั้นโซเวียตต้องการเครื่องบินที่สามารถขนส่งอาวุธ รถถังและกำลังพลไปยังพื้นที่ห่างไกลได้อย่างรวดเร็ว IL-76 ทำการบินครั้งแรกในปี 1971 และเริ่มเข้าประจำการในปี 1974 ภายใต้กองทัพอากาศโซเวียตจุดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้คือขนาดใหญ่ ทรงพลังและมีความสามารถในการบรรทุกสูงสุดถึงประมาณ 50 ตัน ซึ่งมากพอที่จะขนย้ายรถหุ้มเกราะทั้งคันได้เลยทีเดียว เครื่องบินลำนี้ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบ 4 เครื่องที่ติดตั้งอยู่ใต้ปีกให้แรงขับที่ทรงพลังและสามารถทะยานขึ้นจากรันเวย์สั้นได้แม้ในพื้นที่ทุรกันดาร ตัวเครื่องมีความยาวประมาณ 46 เมตร ปีกกว้างกว่า 50 เมตร และมีความสูงราว 14 เมตร น้ำหนักขณะบินขึ้นสูงสุดเกินกว่า 190 ตัน ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินขนส่งที่ใหญ่ที่สุดในยุคของมัน ภายในลำตัว IL-76 สามารถบรรทุกได้ทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ มีที่นั่งสำหรับทหารได้มากกว่า 140 นาย หรือสามารถดัดแปลงเป็นเครื่องบินพยาบาลสนามได้โดยติดตั้งเตียงผู้ป่วยกว่า 100 เตียงพร้อมเจ้าหน้าที่แพทย์นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกยานพาหนะทางทหาร เช่นรถหุ้มเกราะรถบรรทุกหรือแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กได้ด้วย หนึ่งในความสามารถที่ทำให้ IL-76 เป็นที่นิยมคือความสามารถในการร่อนลงจอดบนพื้นสนามบินที่ไม่ได้ปูยางมะตอย เช่นพื้นกรวดดินหรือหญ้าซึ่งเหมาะสมกับภารกิจในพื้นที่ห่างไกลหรือแนวหน้าสนามรบ นอกจากนี้ระบบลงจอดของมันยังแข็งแรงมากสามารถรับแรงกระแทกจากน้ำหนักที่หนักและพื้นผิวที่ไม่เรียบได้อย่างดี ในช่วงสงครามเย็น IL-76 ถูกใช้เป็นเครื่องบินขนส่งหลักของโซเวียต ทั้งในการส่งเสบียงทางอากาศการขนส่งยุทโธปกรณ์และภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในหลายประเทศทั่วโลก เช่นแอฟริกาเอเชียและตะวันออกกลางและหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต เครื่องบินรุ่นนี้ก็ยังคงถูกใช้โดยรัสเซียและประเทศอื่นๆ เช่นอินเดียจีนและยูเครน เวอร์ชั่นต่างๆของ IL-76 มีมากมาย เช่น IL-76MD IL-76TD รุ่นขนส่งพลเรือน IL-76 เมกาฟารัส รุ่นอัปเกรดที่มีลำตัวยาวขึ้น และ IL-78 ซึ่งเป็นรุ่นเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ โดย IL-78 นั้นได้รับการดัดแปลงให้สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงได้มาก และมีระบบแขนเติมน้ำมันสำหรับเครื่องบินรบรุ่นอื่นๆ ถือเป็นการพัฒนาให้ IL-76 กลายเป็นเครื่องบินสนับสนุนหลายภารกิจในหนึ่งเดียว IL-76 ยังเป็นเครื่องบินที่หลายประเทศนำไปดัดแปลงใช้งานในรูปแบบอื่น เช่นเครื่องบินดับเพลิงทางอากาศที่สามารถบรรทุกน้ำกว่า 40,000 ลิตร เพื่อใช้ในการดับไฟป่า หรือเครื่องบินกู้ภัยฉุกเฉินที่สามารถส่งอุปกรณ์และทีมกู้ภัยไปยังพื้นที่ประสบภัยได้อย่างรวดเร็ว สำหรับเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดคือ IL76MD90A ซึ่งเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่ในศตวรรษที่ 21 โดยมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น มีระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่และคอกพิทแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทำให้การควบคุมและการบินมีความปลอดภัยและแม่นยำยิ่งขึ้น นอกจากบทบาททางทหาร IL-76 ยังถูกใช้ในภารกิจพิเศษเช่นการปล่อยร่มชูชีพทางยุทธวิธีการขนส่งสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย หรือแม้แต่การทดสอบในสภาพไร้น้ำหนัก โดยรัสเซียและยุโรปได้ใช้ IL-76 ในการสร้างสภาวะ Zero Gravity เพื่อฝึกนักบินอวกาศและทดสอบอุปกรณ์อวกาศ ประเทศอินเดียถือเป็นหนึ่งในผู้ใช้ IL-76 ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยกองทัพอากาศอินเดียใช้มันในชื่อ กาชไร ซึ่งแปลว่า ช้างศึก เพราะมีพลังมหาศาลในการขนส่งยุทโธปกรณ์และกำลังพลขนาดใหญ่ อีกทั้งยังมีรุ่น IL-78 ที่อินเดียใช้เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศให้กับเครื่องบินรบสุ30 MKI และ MIRAGE 2000 อีกด้วย แม้ว่า IL-76 จะถูกออกแบบมากว่า 50 ปีแล้วแต่ยังคงมีบทบาทสำคัญในหลายประเทศทั่วโลก ทั้งในภารกิจขนส่งการทหารและด้านมนุษยธรรมความทนทานความน่าเชื่อถือและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในสภาพสุดขั้วคือสิ่งที่ทำให้มันเป็นเครื่องบินขนส่งระดับตำนานของโลก ด้วยเสียงเครื่องยนต์อันทรงพลัง รูปทรงที่แข็งแรงและชื่อเสียงที่ยาวนาน IL-76 คือหนึ่งในเครื่องบินที่ยืนยันว่า อาวุธที่ดีไม่จำเป็นต้องใหม่เสมอไป เพราะการออกแบบที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่ต้นทำให้มันยังคงถูกใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพในศตวรรษที่ 21 และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวของตำนานเหล็กจากฟากฟ้า Ilyushin IL-76 เครื่องบินขนส่งที่เป็นทั้งนักรบและผู้ช่วยชีวิต ที่ยังคงทำหน้าที่ของมันอยู่ทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้